สวัสดีครับหยงเจริญร้าน24แบตเตอรี่นะครับ วันนี้จะมาชมสาขานางรองนะครับ อันนี้สาขาอำเภอนางรองจะอยู่ ตรงข้ามกับธนาคารธกสนะครับ ตรงสามแยกไฟแดง วันนี้จะมารีวิวแบตมือสองนะครับ ที่ร้านมีแบตมือสองนะครับ หลายลูกอยู่ แบตมือสองมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ หนึ่งตัวนี้ ขายเทิร์นอยู่ 1,200 บาทนะครับ ประกันให้4 เดือน เราจะดูไฟ วัดไฟให้ดู แบต MF นะครับ ลูกนี้แบตใหม่เกือบ 3,000 นะครับ แลกเทิร์น400 กว่านะครับ <coughs> CCA แบต ภาพดีมากเลยครับ ราคาต่ำๆมาหน่อยก็มีนะครับ นี่ตัวนี้ ขายเทิร์น900 บาท ประกัน3 เดือน แบตไดเน็กอินเด็ก นี่ไฟ370นะครับ ใช้รถกระบะทั่วไปได้นะครับ จะมาดู ลูกนี้อมาลอน ที่ร้านไม่มีน้ำประปานะครับ มัน ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ รอน้ำฝนอย่างเดียว ลูกนี้ไฟดีนะครับ500 กว่า 1,000 ประกัน4 เดือนนะครับ ลูกนี้ มาดูลูกรถเก๋งบ้างนะครับ เก๋ง ตั้งเล้ง300นี่ไฟ380นะครับ1,000 ประกัน4 เดือนนะครับ แลกเทิร์น ใช้ได้อีก 2-3 ปีนะครับ แบตลูกนี้ มาดูข้างล่างบ้าง135ตัวนี้ 1,200 ประกัน4 เดือน ครับ แบตลูกนี้500กว่านะครับ ไฟแรงมากเลย ใช้รถเครื่อง3,000ได้สบายแล้วครับ RGS เป็นลูกดำๆพานามั้ง พานา คนถามหาพานานะครับ มีที่นางรอง โอ้ ไฟเต็มเปี้ยเลยครับ ไป500กว่า FB 110 ภาพสวยๆ400กว่า400ขึ้นนะครับ ราคาพันเนี่ย400ขึ้นแน่นอน ใช้ยาวๆเลยครับ480นะครับ พอๆกับแบตใหม่เลยนะครับ ขั้วจม LN3 ก็มี400กว่านะครับชุดนี้ขั้วจม LN3 ราคาเบาๆตัวนี้ อยู่1,000 1,200นี่1,200ค่าแลก turn นะครับ รวมแลก turn 500กว่านะครับ ดูสีกับแบตใหม่นะครับ แวะมาดูมาชมกันก่อนนะครับ นี่เบอร์โทร 0885823318 โอเคครับ ขอบคุณครับ